ตัวตัวตัว ตัว พ่อไปนำเขา เกินขึ้นมาเกิดได้ยิน บ่ดี ขึ้นมาพอในกล่องยาวเขาเฮ ผู้บ่าวของมีมีสายผัว ตัวเดี๋ยวคนเคยเบาหยอกไปกับไผบ่บอกก็จักสิบอกเหตุยังผู้บ่าวว่าปีละเป็นหัวใจพังเฮ็ดให้น้องนั้นนางมาเป็นหัวใจ ผู้บ่าวตีกลองมาตำต้องเมืองสูงยังจะอยากมาทวงให้หัวใจนางได้ยินข่าวว่าเจ้ามี ผัว ในเสียงสดมาเบิ่งสาวตาโซ คนรอเอียงตั้งใจปากเจ้าบ่ลวงคนรอเอียงตั้งใจปากเจ้าบ่ลวง เป็นคนสวยเลี้ยวปากตะกอนที่สวยบ่อยเกินกับลบก่อน คิดบ่พอที่แม่นมาบอนมาบนมาบนมาบนบนเรื่องหักน้องพ่อตัวสอแต่ได้น้องหลังก็มาหาพี่บังเอิญเห็นจังสีก็อาว่าดู ผู้เขาว่ากันบ่สนุกสนานผู้อื่นเขาบ่ว่าสุขสภาพหัวใจโอนขา บัดตัวเขาเด้คือได้ลองน้ำตาได้ยินเสียงว่าพี่ดาสนองเลยพา ขอบคุณครับ เปิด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 ดนตรีกลองยาวเสียงร้องกระทบกันไล่ลงมากับใส่ผู้สาวเปิดก่อนจะเป็นผู้บ่าวผู้สาว ยอแย่ยอแย่ เมืองสาและข้ามบ่อแลเมืองสาและข้ามบ่อแลเมืองสาและข้ามยกกวางขึ้นเห็นเขาวันหลังมามาต้อง ต้อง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 อีเธอได้ยินบ่เสียงไอ้ห้องเออมาบอกสองเขาว่าวาสนาไอ้พ่อสมีกองยาวาปีผู้สาวกอง กองยาวว่าปี ผู้สาว ต้อง ขอเสียงบ้านหักวัดศิวดลแน่ ขอบคุณครับปาดมาเสียงดีแต่ผู้ใดล่ะ
ขอบคุณบ้านฮักวัดศิวดลครับขอบคุณหลายๆครับ
น่ารักมากน่ารักมากขอบคุณ
น่ารักมากเลยครับ
แม่แม่พี่พี่บ้านฮักกันแล้วกันครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเรายังมีอีกหนึ่งเกม
ใช่ครับ เกมสุดท้ายก่อนจะมวนซื่นกัน
แน่นะครับ
เกมสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์มีการแจกเสื้อด้วยนะฮะ
โอ้
เกมนี้แจกเสื้อใครอ้อคนไหนอยากได้เสื้อใครอ้อครับยกมือเลยครับ
ยกมือนะครับ
นี่
อ๋อ คนอยากได้เสื้อแต่ว่าเวลาสุ่มได้โต๊ะต้องขึ้นมาเนี่ย
เกมนี้ครับมีชื่อเกม นะฮะเกมที่มีชื่อว่า
บอกใบ้ทายคำ
โอ้ บริเศร้าเอฟเฟกต์ให้จังเลยนะผม
เราจะสุ่มจับนะครับ VIP 1โต๊ะ โต๊ะละกี่คนดี
โต๊ะละ2 คน
โต๊ะละ2คนนะครับ คนไหนขึ้นมาเรามีเสื้อคายอ้อให้ด้วย
ใช่
โต๊ะละ 2 คนแล้วก็ศิลปินด้วย1
นะครับ
คนใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
แมนครับ
VIP โต๊ะแรกครับจะเป็นโต๊ะไหนครับ
ตึมตะดึมตะดึมตะดึมตึมตึมตะดึมตะดึมตะดึมตึมตึม
ได้แก่ VIP
โต๊ะ6ครับ
VIP 6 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 VIP 6 ขึ้นมา 2 คน
2 คนครับ
2 คนครับ2 คน VIP 6 2 คน
อันนี้โต๊ะทั่วไปเนาะ
ได้ครับ
โต๊ะทั่วไป3โต๊ะเป็นป่ะ
3 โต๊ะคละกันนะฮะ
โต๊ะ E2 ครับ E2
E2 ไปตะฟังคุณอีหลีเนาะ
ตัว E นะฮะตัว E E2 ครับ
E2 E2 นะครับ O E E นะครับ E2 ครับ E2
โอ้สองคนครับขอสองคน
มีไหมฮะ
E2 มีไหมครับ
ไม่มีขอข้ามนะครับไม่มีขอข้ามครับ
ไม่มี ครับ
โต๊ะต่อไปครับที่จะได้ขึ้นมาเล่นเกม
A7 ครับ
A7 ครับ
A7
ยกมือนะครับ A7 ครับ
A7 อยู่ไหมครับ
มาเลยครับสองคนครับขึ้นมาเลย
สองคน
โอเค
A7 น่าจะฝั่งนี้
อยู่ A7 อยู่
อันนั้น A8 ใช่ไหมครับ
A7 ขึ้นมาเลยครับโอเค
A7 อยู่ไหมฮะ
สองคน
สองคนอ่ะมาเลย
สองคน
รอเลยครับ
ครับ
อีกสองโต๊ะสุดท้าย
อีกสองโต๊ะครับบอสไปเลย
B6
B6 ครับ
B6
อยู่ไหมครับ B6
B boy 6อยู่ไหมครับ
อยู่อ่ะมาเลยครับสองคน
สองคนครับขึ้นมาเลย
สองคนครับสองคนครับ
โอเคครับโต๊ะสุดท้าย
เดี๋ยวจะให้เสื้อไคอ้อด้วยนะ
แมน
เป็นเกมสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเขาก็สิมวนซืนกันเลย
แมนครับหลังจากนั้นฟังคอนเสิร์ตยาวๆแล้วกันรับเงินต่อก่อนครับ
ใช่ครับ ครับผม
โต๊ะสุดท้ายเนาะ
อ่ะ โต๊ะสุดท้ายครับ ได้เจอ
94ครับ
เพราะเป็น C6 บอ
โมเมนซี่ผมบอก
C6
ซี่
C6
มันปีนหัว
C6 C6
กับหัวกับหางเลย
อยู่ไหม C6
C6 ยกมือครับ
ใช่ล่ะ
โต๊ะไหนเอ่ย
C6 C6
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่โอเคขึ้นมาเลย
อยู่ มาคร
โอั
บ
เค อันนี้โต๊ะอะไรนะครับ ศิลปินเลือกศิลปินมาหนึ่งท่าน
คุณสามารถเลือกศิลปินที่ท่านชอบ
ใครก็ได้
ขึ้นมาได้หนึ่งคนใครก็ได้ครับ
หนึ่งคนครับ
น้องอุ๋งอิง เอาใครก็ได้ครับ หนึ่งคนศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ปอมแปมน้องปอมแปมขึ้นมาเลย
ป๋อมแปม